โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆ อย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ดูดูตัว teaser นะครับตัว trailer ล่าสุดนะครับและเป็นตัวสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเป็นตัว final นะครับอ่า final trailer นะครับก็แสดงว่าจะไม่มีตัว trailer ในการขายของนะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong นี้ออกมาอีกแล้วนะครับ แต่หลังจากตัวเกมนี้ออกไปก็น่าจะมีในในการทำออกมานะครับประชาสัมพันธ์อีก แต่ว่าในตอนนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปทุกคนรอกับการได้เล่นเพียงอย่างเดียวกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเองก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้รับชมนะครับกับตัว teaser ตัวนี้ trailer ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าประเทศจีน พวกเขาพร้อมแล้วที่จะท้าชิงกับรางวัล Game of the Year ในปีต่อๆไป หรืออาจจะเป็นปีนี้เลยก็ได้นะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับถ้าถ้าเป็นในปีนี้นะครับเพราะอย่างน้อยผลงานที่เขาเคยฝากมาในตัวการประกาศรางวัล Game of the Year นะครับในปีก่อนๆก็นำทัพมาจากค่าย HoYoverse หรือว่าชื่อเดิม miHoYo นั่นเองนะครับที่ตอนนี้ก็มีจัดอีเวนต์ใหญ่นะครับกันอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับใครที่มีเวลาอยู่ก็แวะไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมเองก็คงจะได้ไปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกัน ก็ต้องบอกนะครับว่าปีนี้ก็ไม่แน่นะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong กับการที่จะเข้าชิงในสาขา Game of the Year เลยนะอืม Game of the Year เลย เพราะว่าในปีนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเกมที่มาจากค่ายสตูดิโอของทางฝั่ง PlayStation เองนะครับเรียกว่าตัดคู่แข่งออกไปได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งก็จะเป็นค่าย Third Party กันซะส่วนมากนะครับที่เป็นตัวเก่งๆหน่อย ก็น่าจะเป็น Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด ตัว Rebirth นะครับ Rebirth นะครับแล้วก็อาจจะมีตัว Black Myth Wukong นี่แหละ เพราะว่าถ้าพูดถึงในการทุ่มเทศักยภาพต่างๆ ที่ใส่เข้ามานะครับที่จะได้คะแนนจากเหล่าทีมงานนะครับก็เรียกว่ามันก็ไม่น้อยหน้า Final Fantasy ภาคที่ เจ็ด Rebirth นะกับความตั้งใจนะครับที่ถ้าจะให้คะแนนกันเนี่ยก็เห็นแล้วว่างานด้านภาพต่างๆ มันจัดเต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านภาพ งานด้านเสียงก็ไม่ธรรมดาอีกนะครับแล้วก็ตัวระบบของ gameplay อันนี้ก็คงจะยังพูดได้ไม่เต็มปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวก็ต้องดูในเรื่องของตัวคะแนนวิจารณ์หรือว่าวันที่ตัวเกมนี้วางจำหน่ายนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่พวกเราเนี่ยได้เห็นและก็การบังคับการ control นั้น มันจะมีความลื่นไหลไม่รู้สึกติดขัดหรือเปล่านะครับหรือเปล่าและผมแต่ผมก็เชื่อนะครับเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่รับทราบข้อมูลนะครับกับตัวงาน aconz นะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมันนะครับเมื่อปีที่แล้วตัวเกม Black Myth Wukong ก็มีการเปิดนะครับให้กับเหล่าผู้ชมได้ลองสัมผัสได้เล่นกันอยู่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าคนที่ได้ไปสัมผัสต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวนะครับว่าเป็นเกมที่ดีนะครับเป็นเกมที่ดีเลยนะครับและผ่านมาหนึ่งปี ผมก็เชื่อเลยนะครับว่ามันจะต้องมีการพัฒนา นะครับ แล้วก็นำข้อปรับปรุงต่างๆที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วจาก feedback นะครับที่ผู้ได้ทำการทดสอบใช้งานออกมาเนี่ย นำมาปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเชื่อไว้แบบนั้นนะครับและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็เรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ใน list ในการเข้าชิงรางวัล Game of the Year ในปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็ต้องบอกเลย นะครับประเทศจีน จะประกาศศักดาให้โลกได้เห็นว่าพวกเขาเอง ก็มี เหล่านักพัฒนาที่มีฝีมือสามารถเทียบชั้นกับ ผู้พัฒนาอย่างฝั่งประเทศอเมริกายุโรปหรือว่าทางฝั่ง ประเทศญี่ปุ่นได้แล้วในเวลานี้นะครับได้แล้วในเวลานี้และผมก็เชื่อว่าในเกมต่อๆไปนะครับเมื่อ Black Myth Wukong นำทัพ นะครับกับตัวเกมระดับ Triple A แบบจ๋าๆนะครับที่ใช้ทุนในการสร้างอย่างมหาศาล นะครับทุนทางสร้างอย่างมหาศาล จะมีเกมอื่นๆที่จะเอาเป็นแบบอย่างนะครับจากสตูดิโอของค่ายประเทศจีนเองก็ตามหรือว่าจากที่อื่นๆนะครับที่จะยึดแบบอย่างนะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong แล้วก็ต่อยอดสร้างความสำเร็จให้มากมากขึ้นไปอีก จะมีออกมาอีกอย่างมากมายนะครับถ้าเรามองนะครับในเรื่องของตัวไทม์ไลน์นะครับกับตัวเกมต่างๆโดยเฉพาะตัวเกมระดับ Triple A นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Black Myth Wukong หรือว่าจะเป็นตัวเกมที่กำลังจะออกมานะครับกับตัวเกม Phantom Blade Zero นะครับก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยแหละนะครับเพราะว่าถ้าเรามองนะครับประเทศจีนเองเขาก็ไม่ได้ก้าวกระโดดมาในอุตสาหกรรมด้านของการวิดีโอเกมในระดับแบบบิ๊กบิ๊กนะครับกับตัวเกมแบบอภิมหาโปรเจกต์เนี่ยมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราลองย้อนดูนะครับในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีก็ได้นะครับก็จะเห็นเลยว่าโต้โผใหญ่ นะครับส่วนมากก็จะเป็นทางฝั่งสตูดิโอเกมจากทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือจะเป็นทางฝั่งของทาง PlayStation เองของทาง Microsoft เองนะครับที่พยายามสร้างสรรค์ผลงานกับตัวเกมระดับที่มัน A เนี่ยออกมาสู่ตลาดอย่างมากมายนะครับอย่างมากมายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละก็น่าจะเป็นตัว บทเรียนหรือเป็นตัวแนวทางหรือจะเป็นตัวแรงบันดาลใจนะครับให้กับเหล่าทีมนักพัฒนาของเกม Cyan ที่ได้รังสรรค์ตัวเกม Black Myth Wukong ออกมานะครับกับการนำเจ้าตัวประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเกมต่างๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆดูฉาก cutscene เนี่ยก็อาจจะรู้ได้เลยนะครับว่าโอ้โหการสร้างแบบ cutscene ในลักษณะแบบนี้แบบแนวภาพยนตร์แบบนี้นะครับก็คงต้องยกให้กับใครไม่ได้ก็ต้องยกให้กับทาง PlayStation Studio ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมอย่างซีรีส์ Spider-Man God of War นะครับบางครั้งพอมาดูเกม Black Myth Wukong เออการนำเสนอนะครับความอลังการนะครับ ตัวระบบ gameplay ที่ดูแล้วมันมันจ้าบมันเฟี้ยวนะครับขนาดนี้อืม ก็เรียกว่า ยกระดับนะครับยกระดับ จากผลงานรุ่นของพี่ๆเนี่ยออกมาให้เห็นได้อย่างโดดเด่นนะครับได้อย่างโดดเด่นเลยแหละกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับผมก็เชื่อนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับที่จะถึงเพื่อนๆคนไหนที่ได้ตัวดูตัว teaser ล่าสุดเหมือนกับผมในตอนนี้นะครับบางคนก็อาจจะกดสั่งซื้อ Pre-order ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับในวันนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะรอดูท่าทีก่อนนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้วางจำหน่ายกัน แต่ในตัวรูปแบบของดิจิตอลเพียงเท่านั้นอยู่นะครับตัวแผ่นเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าเมื่ออยู่ในตัวรูปแบบของดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับกับในเวลานี้ยอดขายมันจะเปรี้ยงปร้างระดับไหนโดยเฉพาะในทางด้านฝั่งแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับแต่ถ้าคนไหนบอกว่าโอ้โห สองพัน เท่าไหร่เนี่ย สองพันยี่สิบสอง บาท ยังเป็นราคาที่สูงอยู่นะนะครับอืมก็จะบอกว่าไม่น่าจะไหวหรอกนะครับราคาสูงไม่หน่อยนะครับถ้าเป็นตัวแผ่นเนี่ยซื้อมาเล่นปั๊บเนี่ยยังเอาไปขาย เป็นในตลาดมือสองได้ใช่ไหมครับแต่พอเป็นดิจิตอลเนี่ยการขายมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแหละนะครับอ่าแต่ผมก็เชื่อนะครับ ตัวเกมนี้ออกมาจะเห็นเพื่อนๆเนี่ยขายโค้ดที่เป็นแบบดิจิตอลเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับเยอะแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะประหยัดเงินหน่อยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคนที่ใช้แพลตฟอร์มอย่างฝั่ง PlayStation ก็ทำการแชร์กันได้นะได้อีกหนึ่ง ไอ ดี ก็เรียกว่าหารสองนะครับก็ใช้ตัวระบบต่างๆที่ทาง PlayStation ให้มาเนี่ยให้มันคุ้มค่านะครับก็พยายามหาตี้นะครับหาเพื่อนๆนะครับเรียกระดมพรรคพวกกันเข้ามานะครับก็จะช่วยประหยัด ค่าตัวซอฟต์แวร์กับตัวเกมนี้ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหรือถ้าคนไหนที่อยู่ในทางแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี นะครับอย่าง Steam ก็มีตัวระบบของการยืมให้นะครับก็ใช้เรื่องของตัวฟังก์ชันตัวนี้ให้มันคุ้มค่านะครับแต่ถ้าคนไหนอยากจะเก็บเอาไว้สะสมเลยนะครับแล้วก็ชื่นชอบกับตัวเกมที่เป็นแนวในแนวสไตล์แฟนตาซีนะครับแนวกำลังภายในลักษณะแบบประมาณนี้อยู่แล้วด้วยนะครับนวนิยายของทางประเทศจีนเข้าไปอีก ก็อยากจะเก็บผลงานตัวนี้ไว้ก็รอกันดูดีๆนะครับว่าจะมีตัวแผ่นออกมา ให้ได้เก็บสะสมกันหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับก็ต้องรอดูกันกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับวันนี้วันที่แปดสิงหาคมนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้เห็นตัว trailer ตัวนี้พร้อมกับผมนะครับหรือเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลกแล้วกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะเพราะเชื่อเลยว่าตัวเกมนี้เป็นโปรแกรม ตัวเกมที่อภิมหาโปรเจกต์ นะครับ และก็เชื่อว่า ถ้าขายได้แค่เฉพาะในประเทศจีนเนี่ยโอ้โห ก็อู้ฟู่แล้วนะอืมก็ต้องรอดูกันว่าตลาดของบ้านเกิดเขาเองอย่างประเทศจีนเนี่ยจะให้การต้อนรับ สนับสนุนกันสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะพยายามเจาะลึกนะครับกับทางฝั่งประเทศจีนกันดูว่าตัวเกม Black Myth Wukong เนี่ยพวกเขาเองรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวก็ลองรอดูกันสำหรับในค่ำคืนนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวเกม Black Myth Wukong ก็เรียกว่ามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัวตอนที่ตัวเกมนี้ใกล้จะออกมาจำหน่ายนะครับก็อาจจะได้มาพูดกันแบบเจาะลึกในหลายๆแง่มุมกันอีกนะครับกันอีกนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ